สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้เรามาเดินตลาดราษีนะครับ หลังจากที่ข้ามฝั่งมาได้นะครับ จากช่วงบ้านหนองอึ่ง ตำบลหนองอึ่งอำเภอราษีไศลนะครับ ที่ถนนน้ำท่วม หลายวันเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ข้ามมาที่อำเภอราษีไศลเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดแล้วก็ถามพ่อค้าแม่ค้าดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ตลาดราษีนะครับปลาปลามูลมาครับนี่
จ้าปลามูลจ้า
นี่นะครับ หลังจากน้ำท่วมที่ผ่านไม่ได้
นี่จักบาทนี่
อันขีดละยี่สิบห้า
หลายวัน ก็เดินบ้านยังครับนี่
อันนี้ปลากาจ้า
ปลากานะครับนี่
จ้า
อันนี้จักบาท
นี่กองที่สามสิบบาทนะครับ
จ้า
กองนี้กี่บาทครับนี่โอ้อันนี้ขายเป็นโลบ่
อันนั้นเป็นโลขีดละยี่สิบห้า
ขีดละยี่สิบห้าตกโลโลละสองร้อยห้าสิบอันนี้ อันนี้โลละสี่ร้อย
จ้า
อันนี้ป้าเนื้ออ่อนมาครับ
จ้า
โอ้ นี่นะครับ
นี่ปนแสบมันมันดิ
น้ำท่วมก็มีปลาขาย
อันนี้สามสิบบาท
เอาเอาตัวนี้ละ แม่ค้าคนคนหลายขึ้นมาครับ หรือว่าลดลงบ่ตลอดทั้ง
ก็ลงแล้วค่ะ
น้ำท่วม ช่วงน้ำที่ท่วมไหม
เดี๋ยวนี้มันบกแล้วจ้ะ
เออบอกแล้วมือมือมือว่านเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เราเราเป็นยังไงครับขาขาขายเงียบไปบ่
เงียบ
บ่
มันบ่มีคนมาตลาดเลยค่ะ
โอ
มาบ่ได้มายาก
้ ครับผม
ป้ามายาก
ช่วงถือท่วมมันน้องเอิงกันเนาะมา มายากโอ้ ครับถาม พี่น้องนะครับที่ขายปลาอยู่ราษีไศลนะครับนี่ครับเอกลักษณ์ของราศีก็คือต้องซื้อปลามูลนะครับ เออคุณยายคุณยายอยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่บ้านใหญ่ค่ะ
บ้านใหญ่ทางไหนเนาะ
ไม่อยู่ฝากโรงเรียนของค่ะ
โอ้ใกล้ๆนี่เนาะโอ้มาขายปลาโอ้เดี๋ยวพ้นรับผลกระทบอยู่เนาะตอนน้ำท่วมเนาะคนบ่หลายขอบคุณครับคุณยายครับผมครับ เอาปลามูลนะครับ ผักปอง
จ้ะ
ผักปองโอ้นี่ผักปองของพื้นเมืองราศีตัวนี้ครับ
จ้ะ
ผักสายบัวนะครับเนี่ย
กำจักบาทกัน
กับละสามกับยี่สิบค่ะ
สามกรัมยี่สิบเขากินยังกินยังไงเจียวคนเจียวยังนี่
กับปนกับปนกับตั้มสุก
โอ้ ตามสูตรตั้มเนาะ
จ้ะผมตั้ม
เก็บได้หลายมืออยู่นอนอยู่ครับ
ได้หลายมืออยู่ค่ะ
เอาละครับ
ขายได้หมอ
ก็ยังบ่รู้จัก
เอ้ย
เอาลองมึงทีละ
ร้อยเจ็ดสิบได้หมอ
ลองซื้อไปกินก็ได้ตัว
เก้าบาท
ไก่ไปต้มเด้อค่ะ ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
กำหนึ่งจักบาทนะ
กำหนึ่งสิบบาท
สิบบาท
ลองกำหนึ่งบ่เพิ่น
อ่าลองดูลองดู
เราเราเรากินบ่เป็นแหม
บ่เคยกินนะครับบ่เคยมันอยู่ในจังไหนครับมันอยู่ในมูลหรือยังบ่
ไปหรอก ในน้ำนี่แหละค่ะในหน้าในหนอง
ในหน้าในหนองโอ้แสดงว่าหน้าสมบูรณ์อยู่ได้ยังมีผักแบบนี้
ถ้าสามถ้าสาม
สมบูรณ์ดีอยู่ค่ะ
ครับ
กำมันก็สิยี่สิบแม่นบ่
สามกรัมยี่สิบก็ได้เอาไปแบ่งพี่แบ่งน้องก็ได้
เออแบ่งพี่น้องกินก็ได้ผู้เฒ่าละเพิ่นสิเคยกิน
สายบัวนะครับ
บ่
ผู้หนุ่มกับบ่ปานใดดอก
กินกับป่นว่าติ
น้ำท่วมไปจะได้เงียบบ่
เงียบค่ะ
บ่
ดีแม่งดีได้นำมันลดมันอยากมาแน่
โอ้ช่วงบ้านน้องเอิงอันนี้ที่มีมีปัญหาเนาะที่ว่ามันท่วมสี่กิโลเนาะครับ
แต่
สิบบาท
ผสมกันได้บ่
ได้ค่ะถ้ามันมีสองก็เจ็บ
อืม
จ้า
เอานะครับ ลองดูนะครับ
ยี่สิบเนาะ
จ้ะ
อ่า
อ่ารวมได้นะครับกับสายบัวสายบัวกับใหม่ๆเลยเนาะ
ไม่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยนี่ของบ้านๆนะครับราษีไศลตลาดอำเภอราษีไศล
อยู่ไสกันล่ะค่ะ
อืม
อ่า ขออนุญาตครับนี่ข้าวต้มหมูนะครับ
ข้าวต้มหมู
สูตรโบราณได้นี่
แม่นบ่
หาทานยาก ที่ตลาดราษีมีนะครับนี่แล้วก็มี
เอา อันนี้อันนี้จักบาทคะ
ถั่วแปบชุดละยี่สิบ อันนี้อะไรนะครับเนี่ย
อ๋อ ขนมต้ม
ขนมต้มนะครับยี่สิบกล่องละยี่สิบนะครับ
อันนี้สี่ สี่ชิ้นเนาะ เออประมาณจักอันคน
ไปว่าสี่อัน นะครับบรรยากาศนะครับที่ตลาดราษีช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะครับ นะครับ ร้านอยู่ตรงท้ายๆนะครับ
นี่ฝรั่ง
เริ่มกลับมาคึกคักหรือยังครับตลาดเริ่มกลับมาคึกคักแล้ว
ของกิน เพิ่งจะวันนี้แหละค่ะ
อ๋อเพิ่งจากวันนี้นะครับลดทานได้นะครับ
ค่ะ
ขนมหวานอร่อยของจริงขอบคุณครับ
สิบบาท สิบบาท อย่างละสิบหมดเลยเหรอคะ
งั้นหมูยองพิเศษยี่สิบบาท
ขนม สิบบาทนะครับ ขนมปัง โอเคนะครับได้กี่ถุง
มีแต่ของกิน
พอเดี๋ยวของกินนะครับ
ข้าวกับขนม
ครับคุณครับ
มีแต่ของของกินขนม
ครับเราก็ได้ของครบนะครับคลิปนี้ก็พามา เดินตลาดราษีนะครับหลังจากที่ข้ามตรงช่วงบ้านน้องอึ่งราษีไศลได้นะครับบรรยากาศก็กลับมาคึกคักนะครับสำหรับ ตลาดราษีไศลขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ